สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับอ่าวันนี้เรามาดูเป็น สูตรวิ่งนะครับบนนะครับตัวเดียวปักหลักร้อยบนนะครับในงวดที่แล้วอ่าได้ลงข้อมูลนะครับไป จำนวนสามสูตรนะครับอ่า มีสูตรที่เดินต่อนะครับในงวดนี้นะครับเป็นอ่าสูตรที่สองนั่นเองนะครับ เข้าไปในหลักร้อยบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับข้อมูลสูตรที่สองนะครับ อ่าสูตรนี้มีสถิติสั้นๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดงวดนะครับงวดที่ผ่านมา เป็นงวดที่แปดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็มาดูสูตรและก็วิธีการคำนวณนะครับสำหรับสูตร หลัก ร้อยบนนะครับ สำหรับฮานอยเมื่อวานนะครับก็อ่าฮานอยรอบพิเศษนะครับเข้าบนล่างนะครับเก้าสามเก้าหกนะครับฮานอยรอบปกตินั้น อ่าเลขวิ่งรูดหลุดนะครับเป็นตัวเลขคู่ชนนะครับศูนย์ สามแล้วก็หนึ่ง ห้านะครับที่มาด้วยกันแล้วก็ฮานอยรอบสุดท้าย วี ไอ พี นะครับ ออกสองตัวบนนะครับสามศูนย์นะแต่เป็นตัวที่ไม่ได้อยู่ในชุดเน้นนะครับก็ถือว่าเลขวิ่งรูดนะครับยังมาสองหน่อยนะครับหลุดไปหนึ่งหน่อย เพื่อนๆที่รับชมนะครับก็รอติดตามข้อมูลนะครับฮานอยทั้งสามรอบนะครับในช่วงท้ายคลิปเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาดูสูตร วิ่งตัวเดียวปักหลักร้อยบนนะครับในสูตรที่เดินต่อเนื่องจากงวดที่ผ่านมานะครับ ครับมาดูสูตรและก็วิธีการคำนวณนะครับสำหรับสูตรวิ่งตัวเดียวปักหลักร้อยบนนะครับสูตรที่เดินนั้นเป็น สูตรที่สองนั่นเองนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสูตรที่สองอยู่ที่ไหนนะครับสูตรที่สองนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสูตรที่วงด้วยปากกาสีดำนะครับอ่าแล้วก็ ขีดทับด้วยไว้ด้วยปากกาสะท้อนแสงสีเหลืองนั่นเองนะครับเป็นสูตรที่สองนะ สูตรนี้เริ่มเดินนะครับงวดแรกรางวัลเลขท้ายสามตัวบนเก้าเจ็ดสองนะครับวิธีการคำนวณนะครับใช้หลัก สิบล่างนะครับหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งจากนั้นก็ บวกด้วยเลขแปดคงที่นะครับบวกด้วยเลขแปดคงที่อ่ะมาดูงวดแรกนะครับสำหรับสูตร วิ่งบนปักหลักร้อยตัวเดียวนะครับ มีตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับเป็นหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับเก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะครับให้ใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขแปด จากนั้นก็บวกกันนะครับงวดแรกหนึ่งบวกสี่ได้ห้านะครับห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สิบสามบวกแปดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบเก้า งวดแรกได้วิ่งเก้านะครับทั้งสามสูตรนะครับแต่ผมงวดนี้จะลงข้อมูลแค่นะครับ สูตรที่เดินนะครับสูตรเดียว นะหรือว่าจะเดินทั้งลงข้อมูลทั้งสามสูตรนะครับเผื่อมีสูตรไหนกลับมาเดินต่อหรือว่าตัวเลขมันชนกันเนาะเอาละงั้นละกันนะครับ เข้าที่เก้าหลักร้อยนะครับเป็น งวดแรกนะครับงวดที่หนึ่ง งวดที่สองนะครับสี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกเก้าได้สิบห้า สิบห้าบวกแปดได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหกได้สามสิบ สามสิบบวกแปดได้เท่ากับสามสิบแปดนะครับออกแปดหกหนึ่งหลักร้อยแปดนะครับ งวดที่สาม หนึ่งบวกห้าได้หกนะครับหกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองได้สิบเก้า สิบเก้าบวกแปดได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดได้เท่ากับสามสิบห้าได้ห้านะครับสามตัวบนออกห้าหนึ่งเจ็ด เข้าที่หลักร้อยบนนะครับเลขห้า งวดต่อมานะครับสองบวกเก้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหก สิบหกบวกหนึ่งได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสี่ได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกแปดได้สามสิบเจ็ดนะครับสามตัวบนเจ็ดสองห้าเข้าที่เจ็ด หลักร้อยบนนะครับ งวดต่อมานะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สิบสี่บวกสองได้สิบหก สิบหกบวกสามได้สิบเก้า สิบเก้าบวกแปดได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเจ็ดได้สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกแปดได้เท่ากับสี่สิบสองนะครับสามตัวบนออกสองหกหนึ่งเข้าที่สองหลักร้อยบนนะครับ งวดต่อมานะครับหกบวกศูนย์ได้หก หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกสี่ได้สิบสี่ สิบสี่บวกห้าได้สิบเก้า สิบเก้าบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับสามตัวบนเจ็ดห้าศูนย์เข้าที่เจ็ดหลัก ร้อยบน งวดต่อมานะครับสองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกหกได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหก สิบหกบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสี่นะครับสามตัวบนออก สี่เจ็ดห้านะครับเข้าที่เลขสี่หลักร้อยบนนะครับ อ่างวดที่ผ่านมานะ งวดที่ผ่านมานะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สิบสี่บวกสี่ได้สิบแปด สิบแปดบวกแปดได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสองได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสามได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับสามสิบเก้านะครับสามตัวบนงวดที่ผ่านมาออกเก้าสามห้า เก้าสามห้านะครับ สองสูตรนี้เฉียดไปนะครับนะ สูตรนี้นะครับสองนะลองบวกหนึ่งได้สามนะครับ สูตรนี้นะครับลดแต้มไปเหลือห้านะครับก็จะได้เก้าสามห้านะเดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะครับในงวดนี้นะ ตัวที่มานะครับเป็นสูตรที่สองนะครับเข้าที่เก้านะ หลักร้อยบนนะครับ ทีนี้ก็มาคำนวณงวดนี้ทั้งสามสูตรเลยนะครับอ่ะ ก็จะใช้ผลรางวัลที่หนึ่งนะครับของงวดที่ผ่านมานะ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ห้า รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างเก้าศูนย์นะครับ รางวัลเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หกศูนย์เก้า รางวัลเลขหน้าครั้งที่สอง แปดหนึ่งเจ็ด รางวัลเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สามเจ็ดเก้า รางวัลนะครับเลขท้ายครั้งที่สอง ศูนย์ศูนย์เจ็ด อ่ะบวกสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่งใช้หลักแสนสองครั้งนะครับหลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ หลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับจากนั้นบวกด้วยห้าของที่นะอ่าผมมาเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับหกบวกหกได้สิบสองอ่าสูตรที่หนึ่งบวกกันได้เท่ากับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกห้า เจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสองได้สิบสี่ สิบสี่บวกสามได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดได้ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่บวกห้าได้เท่ากับยี่สิบเก้านะครับสูตรที่หนึ่งนะ ได้เก้านะครับลดไปหนึ่งเหลือแปดนะก็จะได้เก้ากับแปดนะครับสูตรที่หนึ่งนะ ทีนี้มาดูสูตรที่สองนะครับเป็นสูตรที่เดินนะครับ สูตรที่สองนะครับใช้หลักสิบ ล่างนะครับหนึ่งครั้งหลักสิบ เลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลข ท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยแปดคงที่นะครับ ศูนย์บวกกันสองครั้งได้ศูนย์สูตรที่สองนะครับเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกสามได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกแปดได้เท่ากับสามสิบหกนะครับได้หกนะในงวดนี้นะครับ สูตรที่เดินนะครับอีก สูตรแรกนั้นนะครับ ได้เก้านะลดแต้มไปแปดนะครับตัวที่มานะจะใช้เป็นสองตัวนะครับลองดูนะ และก็งวดสุดท้ายอ่าสูตรสุดท้ายนะครับโทษที สูตรสุดท้ายนะครับใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยเจ็ดคงที่ สาม หก สิบแปดนะครับ สูตรที่สาม เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง สิบสองบวกแปดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบห้านะครับได้ตัวแรกเป็นเลขห้านะ บวกหนึ่งคงที่นะครับอ่าได้หก สูตรนี้นะครับสองสูตรชนกันนะครับนะหกนะครับที่หลักร้อยบนนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับงวดนี้หลักร้อยบนเน้น เฟ้นนะครับตัวเดียวไปที่เลขหกนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านแต่ก็ไม่แน่นะครับอ่าตัวห้านี้อาจจะมานะ นะครับอาจจะมาที่ กลับมาเดินนะครับแต่น่าจะอยู่ที่หลักไหนไม่ทราบได้เช่นกันนะครับสูตรที่หนึ่งเช่นกันนะครับได้เก้ากับแปดนะ นะครับนะ ก็ลองจับชุดดูนะครับแปดหกห้านะครับนะแปดหกห้า แปดหกหกนะครับเก้าหกห้า เก้าหกหกนะครับ หกเก้า หกห้านะครับนะหกแปดนะจะอยู่ประมาณนี้นะครับชุดเป็นชุดคู่โต๊ดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเน้นไปที่หลักร้อยบนนะครับที่เลขหกนะวันนี้นะครับนะ น่าจะมานะหลักร้อยบนนะครับถ้าสูตรเดินต่อเนื่องเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับนะอ่ะทีนี้มาดู ข้อมูลฮานอยนะครับทั้งสามรอบกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามข้อมูลหวยฮานอยนะครับ ครับมาดูผล ฮานอยทั้งสามรอบกันเมื่อวานนะครับสำหรับเพื่อนๆที่นะครับดูเฉพาะข้อมูลรัฐบาลไทยท่านก็ จบคลิปกันไปได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆที่นะครับติดตามผลฮานอยนะเรามาดูข้อมูล ฮานอยทั้งสามรอบกันนะครับรอบพิเศษนะครับเมื่อวานออกหกเก้าหกนะครับนะ หกเก้าหก สองตัวล่างเป็น เก้าสามนะครับ ฮานอยรอบปกติสามตัวบนสามสามศูนย์นะครับสาม สามศูนย์ สองตัวล่างหนึ่งห้านะครับแล้วก็ฮานอยรอบสุดท้าย วี ไอ พี นะครับแปดสามศูนย์ แปดสามศูนย์ สองตัวล่างเป็นศูนย์แปดนะครับ ฮานอยรอบพิเศษนะครับ เก้าสามเก้าหกนะมาทั้งสองตัวนะครับทั้งสามหกนะเก้าสามแล้วก็เก้าหกนะครับรับไปนะสองเด้งนะครับวิ่งรูดเก้านะมาตามนัดนะครับ ได้ไปตั้งหน่อยแรกนะครับสองตัวนะครับสำหรับเพื่อนที่ใช้งานชุดเต็มนะครับ ฮานอยรอบปกตินะครับสามศูนย์เป็นตัวเลข ตัวเด่นมาด้วยกันนะครับแล้วก็หนึ่งห้านะครับ ดังนั้นก็เจ็ดแปดเก้าไม่มาตามนัดนะครับก็หลุดไปสำหรับข้อมูลฮานอยรอบปกตินะครับ ฮานอยรอบ วี ไอ พี แปดสามศูนย์นะครับสามมาคู่กับศูนย์นะครับก็ได้ไปที่ชุดสองตัวบนนะครับส่วนสองตัวล่างแปดกับศูนย์มาด้วยกันนะครับดังนั้น วิ่งรูดสามนะครับมาตามนัดชุดเจาะเด่น สี่ตัวไม่มานะครับมาตัวรองนั่นเองนะครับ ก็เน้นวิ่งรูดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ อ่ะก็มา รับชมนะครับของวันใหม่เลยแล้วกันนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับนะอ่ะ ขออนุญาตขีดสักนิดหนึ่งนะครับ ครับมาข้อมูลฮานอยนะครับสามรอบวันนี้กันนะวันนี้วันที่สิบแปดนะครับ สิบแปดกันยายนนะครับสองพันห้า ร้อยหกสิบสี่นะครับ อ่ะมาดูข้อมูลฮานอยทั้งสามรอบกันวันนี้จะปังจะเป๊ะนะเช่นดังเมื่อวานหรือไม่นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ เริ่มที่ข้อมูลแรกวันนี้นะครับรอบพิเศษอ่านะครับรอบพิเศษ ฮานอยรอบพิเศษวันนี้เลขเด่นนะครับ เลขเด่นเป็นสี่ห้าหกนะ สี่ห้าหกนะครับเน้นวิ่งรูดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับย้ำนะครับเน้นวิ่งรูดที่ ห้า หกนะครับ ตัวที่จะมาประกบเป็นคู่ชุดนะครับก็เป็น ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ สาม สี่ เจ็ดดังนั้นวันนี้อ่าสี่ก็ยังน่าจะเด่นอยู่นะครับนะ สี่ยังเด่นอยู่นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับใครชอบก็อ่าอย่าทิ้งแล้วกันนะ ชุดเด่นนะครับก็จะเรียงไปเลยนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับเป็นข้อมูลของฮานอยรอบแรกนะครับรอบพิเศษนะครับจับชุดเลยนะครับห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามนะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองและก็หกสามครับอ่ามาต่อที่รอบปกตินะครับ ไปกันเร็วๆเลยนะครับคลิปจะได้ไม่ยาว ฮานอยรอบปกติเลขเด่นนะครับเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่ง สอง สาม เน้นวิ่งรูดไปที่หนึ่งกับสองนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับอ่าตัวที่จะมาประกบเป็นคู่ชนนะครับจะเป็นสี่ ห้า หกนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับจะเป็นตัวขั้นกลางนะครับระหว่างสามสูตรนะครับหนึ่ง สอง สามเลือกเด่นหนึ่ง สองนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับก็จะเด่นในชุดแรกเลยนะครับห้า หก เจ็ดนะครับตัวรองก็จะเป็นสี่นั่นเองนะครับเอ้ยโทษทีเจ็ดนั่นเองนะครับ ก็จะจับชุดได้หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนะครับสอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ดนะครับถ้าเกิดเลขวิ่งรูดไม่มานะครับก็ให้ระวังสองสูตรนี้จะมาชนกันนั่นเองนะครับนะ ก็เป็นเพียงแค่การคาดคะเนความน่าจะเป็นนะครับพี่เพื่อนสมาชิกทุกท่านก็นำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับเลือกตัดสินใจใช้งานนะครับด้วยตัวของท่านเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อมูลรอบสุดท้ายนะครับเป็นฮานอยรอบ วี ไอ พี เลขเด่นเป็นนะครับ สาม สี่ ห้า นะครับ เน้นวิ่งรูดไปที่ สาม กับ สี่ นะครับ ของข้อมูลฮานอยรอบ วี ไอ พี นะครับ หก เจ็ด แปด นะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ตัวที่เด่นนะครับจะเป็นนะครับ หก เจ็ด แปด นะครับ แล้วก็สาย เก้าศูนย์หนึ่ง นั้นเด่นที่ เก้า นะครับ ก็จะได้เท่ากับ สามหก สามเจ็ด สามแปด นะครับ สามเก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็ สี่เก้า นะครับ วันนี้จบข้อมูลนะครับ ฮานอยทั้ง สาม รอบนะ ก็ขอให้มันปังเช่นดังเมื่อวานนะครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ จะได้มี นะครับเงินทองใช้จ่ายกันหมุนเวียนในแต่ละวันนะครับสำหรับในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ วันนี้ก็ขอให้แตกขอให้ปังขอให้เฮงทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ